งานของกระทรวงวัฒนธรรมเองทางผู้ตรวจมีความเห็นยังไงบ้างครับที่คัดเลือกจังหวัดภูเก็ตในการจัดงานในปีนี้
คือจังหวัดภูเก็ตเนี่ยไม่ว่าคนไทยนะคะแล้วก็คนต่างชาติต่างรู้ถึงศักยภาพและความพร้อมความร่วมมือต่างๆแล้วก็รวมถึงเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางด้านศิลปะไม่ว่าจะเป็นตำนานเรื่องเล่าไม่ว่าจะเป็นวิถีรวมถึงเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้วยอีกมุมหนึ่งอีกมุมหมายหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่รู้ก็คือว่ามีศิลปะร่วมสมัยที่หลากหลายแล้วก็มีองค์กรสมาคมกลุ่มศิลปินที่เข้มแข็งค่ะแล้วก็สำคัญก็คือ คนในพื้นที่ต้องการอันนี้สำคัญค่ะจะเกิดขึ้นได้ก็เป็นพลังความร่วมมือจากคนในพื้นที่ลำพังกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยนะคะเราก็ต้องการความร่วมมือ ที่เข้มแข็งจึงเลือกที่ภูเก็ต
ค่ะ ในครั้งนี้นะคะศิลปินมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างคะถึงได้คัดเลือกขึ้นมาในส่วนของ Thailand Biennale ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของศิลปินในการที่จะคัดเลือกเนี่ยนะคะ ผ่านคณะกรรมการค่ะซึ่งอย่างที่พูดไปแล้วว่ามีความเข้มข้นสูงมากในเรื่องคุณสมบัติหรือว่าเรื่องสาขาแล้วก็ความมีชื่อเสียง
ค่ะ
ซึ่งถามว่าจะนำมาซึ่งประโยชน์ของประเทศไทย คนจะตามมาที่เป็นกลุ่มที่เป็นแฟนคลับของศิลปินต่างๆที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยในหลากหลายสาขาเนี่ยนะคะก็จะลงตามกันมาที่นี่รวมถึงศิลปินไทยศิลปินท้องถิ่นเนี่ยจะได้มีโอกาสเรียนรู้ว่าศิลปินระดับโลกเนี่ยเขามีกระบวนการคิดกระบวนการทำงานเช่นไรก็เป็นการเพิ่มเติมศักยภาพไปด้วยแล้วก็สร้างกระแสของการท่องเที่ยวสร้างงานสร้างรายได้ค่ะให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ชุมชนที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือแหล่งท่องเที่ยวบางแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
คนทั่วไปอาจจะยังไม่รู้จักหรืออาจจะไม่ได้เผยแพร่แต่มีศักยภาพแล้วก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเมื่อเราเอางานศิลปะไปวางที่จุดนั้นก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของพื้นที่ด้วย
ค่ะและความคืบหน้าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะท่าน
ตอนนี้เหรอคะถ้าเรียนถามท่านรักษาการของท่านผู้อำนวยการศิลปะร่วมสมัยที่คุยกันมาก็คือว่าความพร้อมเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ว่านำเรียนนะคะว่าพร้อมแน่นอนเมืองภูเก็ตนี่พร้อมหมดทุกองคาพยพแต่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่เราคัดเลือกศิลปิน
ค่ะ
ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยตอนนี้เป้าหมายเราก็คือ65ท่านนะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็ได้แล้วมา2ครั้งแล้วก็50กว่าท่านแล้วเนาะ
ค่ะ
ยังจะเหลือคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งครั้งที่3ค่ะในครั้งที่3นี้ก็จะครบ65ท่านรวมถึงศิลปินไทยด้วยนะคะ
แล้วการพิจารณาในแนวทางในการร่วมมือกันเนี่ยแหละค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่าน
หมายถึงร่วมมือในเชิงพื้นที่
ในการขับเคลื่อนโครงการค่ะ
อ๋อตัวนี้ไม่น่ากังวลเลยค่ะเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพี่อัญชลีนี่การันตีแล้วกิจกรรมความร่วมมือเนี่ยเราไม่ได้จะทำแค่ในวันช่วงเกิดเบียนนาเล่แต่ก่อนหน้านี้ค่ะนับจากวันนี้นับจากที่ทางภูเก็ตไปรับธงมาเนี่ยก็ขับเคลื่อนมาโดยตลอดหลากหลายกิจกรรมนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่จะมีดิฉันเชื่อว่าเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
2-3 งานน่ะที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้คนรู้จักแล้วก็ตีข่าวในเรื่องกระแสของเบียนนาเล่ด้วยค่ะเชื่อว่าถึงวันเดือนพฤศจิกาไปจนถึงเมษา69เนี่ยรับรองไม่เหงาค่ะ
เห็นค่ะ เห็นว่ามีการทำโรดโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีแถลงข่าวอยู่เนืองนิดนะคะแล้วก็ออกสื่อประชาสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้คิดว่าสื่อประชาสัมพันธ์ในเรื่อง Thailand Biennale ภูเก็ตเนี่ยนี่เชื่อว่าออกไปเยอะละประมาณ 5-6 เดือนตั้งแต่รับธงมาเป็นปีแล้วก็ว่าได้นะคะที่คนเริ่มรับรู้แล้วแล้วก็ในส่วนของตัวที่เราจะกระตุ้นต่างๆเนี่ยนะคะรับรองว่าไม่เหงาแล้วก็ไปได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตถาม
แต่ก็สำคัญคือสื่อเนี่ยค่ะช่วยตีข่าวว่าพี่นะอย่างน้อยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์รับรองค่ะ
พ่อเมืองบ้างค่ะ โอ้ ค่ะ
ครับ